สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แม่หมีเม้าท์มอยช่องที่จะมาชวนเมาเรื่องแม่แม่ลูกๆค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาชวนคุยถึงเรื่อง สี่ อาการเตือนโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบโรคยอดฮิตในคุณผู้หญิงเลยค่ะสำหรับอาการของโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ เจอได้บ่อยมากเลยค่ะในคุณผู้หญิงนะคะ ในทุกช่วงวัยเลยค่ะ เนื่องจากว่าบางครั้งนะคะ เราอาจจะมีการกั้นปัสสาวะนะคะ ดื่มน้ำน้อย หรือว่าการเข้าห้องน้ำสาธารณะก็ตาม และทำให้เกิดการได้รับเชื้อแบคทีเรียต่างๆ เชื้อโรคต่างๆเข้ามาและเกิดการติดเชื้อนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้นะคะ ถ้าเราสังเกตได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ก็จะทำให้เราไปพบแพทย์แล้วก็ได้รับการรักษาได้ทันท่วงทีค่ะ ซึ่งก็จำเป็นที่จะต้องได้รับยาปฏิชีวนะค่ะ ถ้าหากไม่ได้รับการรักษานะคะ อาการอาจจะเป็นรุนแรงค่ะ มีการติดเชื้อที่รุนแรงมากขึ้น และอาจจะถึงขั้นนอนโรงพยาบาลได้เลยค่ะ วันนี้นะคะมาดูกันว่า สี่ อาการในโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบมีอะไรกันบ้างค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ปัสสาวะแสบขัดค่ะ อาการนี้เกิดจากการที่เราติดเชื้อเข้ามานะคะ และทำให้มีการอักเสบค่ะ ก็จะมีเม็ดเลือดขาวและเม็ดเลือดแดงปะปนออกมากับปัสสาวะค่ะ ทำให้เรารู้สึกแสบขัดได้ อาจจะแสบขัดตลอดช่วงการที่เราปัสสาวะอยู่เลย หรือว่าแสบขัดในช่วงปลายก่อนที่จะปัสสาวะเสร็จก็ได้ อาจจะสังเกตเห็นลิ่มเลือดเล็กๆปนออกมาในปัสสาวะได้เช่นกันค่ะ ข้อ สอง ปัสสาวะบ่อยค่ะ เนื่องจากเวลาที่กระเพาะปัสสาวะของเรานะคะ เกิดการอักเสบขึ้นมานะคะ จะมีการความสามารถในการที่จะรองรับน้ำในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยได้น้อยลงค่ะ เมื่อมีน้ำในกระเพาะปัสสาวะแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ก็จะส่งสัญญาณไปที่ระบบประสาทค่ะ ทำให้สั่งให้เราอยากที่จะไปเข้าห้องน้ำปัสสาวะแล้วค่ะ ซึ่งมันก็จะออกมาแค่นิดเดียวใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมีน้ำอยู่ในกระเพาะปัสสาวะแค่นิดเดียว แล้วพอสักพักหนึ่งเราฉี่ไปแล้วออกมาแค่นิดเดียว เราก็จะรู้สึกปวดอีกแล้ว ปวดอีกแล้ว ปวดอีกแล้วนะคะ ซึ่งอาการนี้ค่ะสังเกตได้ว่าในช่วงกลางวันหรือกลางคืนเนี่ยเราจะปัสสาวะบ่อยมากๆเลยค่ะ ในช่วงกลางคืนอาจจะลุกมาปัสสาวะถึง ห้าถึงหก รอบในคืนนั้นเลยค่ะ ข้อ สาม ปวดหน่วงท้องน้อยค่ะ ตำแหน่งของกระเพาะปัสสาวะนะคะ จะอยู่บริเวณตรงกลางค่ะ ต่ำลงไปด้านล่างนิดนึงบริเวณท้องน้อยของเราค่ะ เมื่อกระเพาะปัสสาวะมีการอักเสบเกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีการปวดอักเสบที่เกิดขึ้นได้ค่ะ แต่ว่าอาการปวดหน่วงท้องน้อยเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นได้กับหลายโรคค่ะ แต่ว่าให้เราสังเกตอาการร่วมอื่นๆด้วยนะคะ ในเรื่องของอาการปัสสาวะแสบขัดหรือว่าการปัสสาวะบ่อย ถ้ามีร่วมกับปวดหน่วงท้องน้อยให้สงสัยในเรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้เลยค่ะข้อ สี่ ปัสสาวะเป็นเลือดค่ะ เมื่อกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วนะคะ ก็จะมีเลือดปนออกมากับปัสสาวะได้ค่ะ ถ้าบางคนเป็นไม่มากนะคะ ก็อาจจะแค่ปัสสาวะออกมาเป็นสีชมพูนะคะ หรือมีลิ่มเลือดปนเล็กน้อย แต่ว่าถ้าบางคนที่มีการติดเชื้อหรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบมากเนี่ย ก็อาจจะฉี่ออกมาเป็นเลือดสดเลยนะคะ ซึ่งกรณีนี้นะคะ ก็อาจจะเกิดจากกระเพาะปัสสาวะอักเสบ หรืออาจจะเป็นนิ่วก็ได้นะคะ ควรได้รับการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมค่ะแม่หมีขอสรุปอีกครั้งนะคะสำหรับ สี่ อาการของโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ปัสสาวะแสบขัด ข้อที่ สอง ปัสสาวะบ่อย ข้อที่ สาม ปวดหน่วงท้องน้อย และ สี่ ปัสสาวะเป็นเลือดค่ะ ลองสังเกตอาการดูนะคะ ถ้าเรามีอาการนะคะ ข้อใดข้อหนึ่งนะคะ หรือหลายๆข้อร่วมกันนะคะ ควรรีบไปพบแพทย์ตั้งแต่แรกเลยค่ะ เพื่อได้รับยาปฏิชีวนะนะคะ ในการฆ่าเชื้อและจะได้ลดการอักเสบของกระเพาะปัสสาวะ ไม่ให้มีการติดเชื้อและมีอาการที่รุนแรงมากขึ้นค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้ช่องแม่หมีเม้าท์มอยนะคะ เราจะลงคลิปทุกวันเสาร์ค่ะ ติดตามได้ สาม ช่องทางด้วยกันทั้ง YouTube Facebook และก็ TikTok ค่ะ ถ้าคุณแม่มีคำถามเกี่ยวกับคุณแม่เอง ลูกในท้องของเราหรือลูกน้อยของเราสามารถสอบถามไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตอบกันทุกคำถามเลยนะคะ สวัสดีค่ะ